หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ By OAT บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ มีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online สี่ นะครับผมวันนี้ผมเราจะมาจัดทีมกันนะครับผมก็เป็น full team meta นะในงบที่ต้องบอกว่าไม่เยอะแล้วนะสำหรับช่วงนี้นะหนึ่งแสนล้านนะครับนะคือตอนก่อนหนึ่งแสนล้านถือว่าเยอะนะแต่ช่วงนี้รู้สึกว่านักเตะมันเฟ้อขึ้นไปเรื่อยๆทำให้หนึ่งแสนล้านดูไม่ค่อยเยอะมากนะครับนะสำหรับการจัดทีมเนาะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหนึ่งแสนล้านจัดทีม meta ช่วงนี้คือได้ตัวอะไรกันบ้างนะไปดูกันไปโอเคก็นี่เลยนะเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นที่เราจัดกันนะที่เราจัดไปแล้วนะในทีม meta นะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็สิบเอ็ดคนนี้ในงบหนึ่งแสนล้านถือว่าพอดีเป๊ะเลยนะครับนะ คือมันนะหนึ่งแสนล้านช่วงนี้คือจะบอกว่าเยอะก็ไม่เยอะนะมันน้อยมากเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไล่ไปที่ตำแหน่งกองหน้าเลยนะก็แพงสุดเลยนะเป็นคาริมเบนเซม่านะยี่สิบสอง UCL นะครับนะก็ซึ่งล่าสุดจะอัปเดต stat แล้วนะครับน่าจะอัพแน่นอนเพราะว่าเข้ารอบด้วยแล้วก็ยิงไปหนึ่งประตูนะสำหรับเบนเซม่ายี่สิบสอง ยู ก็ ซื้อเพื่อไว้นะครับนะเพื่ออนาคตแบบเพิ่มนี่คือก็เก่งขึ้นนะครับประมาณนี้ตอนนี้ stat หนึ่งร้อยหกอ่ะ ถ้าขึ้นก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดประมาณนั้นนะสำหรับเบนเซม่ายี่สิบสอง ยู นะครับก็ซื้อบวกห้าให้น้องเขาแล้วมาประมาณ สองหมื่น เกือบ สามหมื่น ล้านนะก็ประมาณนี้แหละ สองหมื่น กว่าล้านนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะ นะครับผมก็เพื่ออัพ stat ได้ด้วยนะครับนะ stat ก็คือจริงๆก็ใช้ได้อยู่แล้วนะเบนเซม่าความเร็วพอมีนะครับ เรื่องลูกยิงอะไรก็โกงอยู่แล้วนะพลังแฝงปีนี้มันน้อยก็จริงแต่ว่ามันเล่นได้นะครับนะเบนเซม่าเนาะ โอเค มาที่ปีกกันก่อนนะก็เป็นโจโคนะครับ พี แอล เอ็น ถือว่าน่าเล่นเลยนะปีนี้นะครับ ก็พลังแฝงก็เลี้ยงผ่านหลังเท้าแค่นี้ก็พอแล้วซึ่งโจโคเป็นตัวที่เร็วอยู่แล้วแล้วก็ยิงไกลโกงด้วยนะครับนะก็จัดมาโจโค ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านนะไม่แพงเนาะโจโคน่าเล่นนะครับ ปีกซ้ายก็เป็นเคซ่าแล้วกันช่วงนี้ก็ เคซ่าก็ถือว่ายังใช้ได้นะ อี เอ็ด นะครับเพราะพลังแฝงตัวนี้มันดีที่สุดแล้วนะยิงไกลยิงปั่นเลี้ยงเร็วเลี้ยงผ่านคือครบเลยนะครับน่าเล่นมากนะเคซ่า นะครับราคาก็ประมาณ แปดพัน ล้านถือว่าแพงนิดนึงแต่ก็นั่นแหละเนาะมันเก่งนะครับ ราคามันเฟ้อด้วยแหละจริงๆมันไม่ไม่ถึง แปดพัน นะจริงๆประมาณ สี่ห้าพัน ตอนก่อนตอนที่ M ยังไม่เฟ้อเนาะประมาณนั้น มาที่กลางรุกครับมูลเลอร์นะครับก็ ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง ก็จะเก่งกว่า ยี่สิบเอ็ด ยู หน่อยหนึ่งนะถือว่าดีขึ้นนะครับนะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้มี swerve กับหลังเท้าจริงๆแค่นี้มันก็ถือว่าพอแล้วนะสำหรับกลางรุกนะครับ <laughs> ไม่พอหรอก <laughs> หลังเท้าก็ช่วยยิง swerve ช่วยจ่ายแค่นั้นนะ <laughs> นะมูลเลอร์ก็เป็นตัวที่ความเร็วไม่เยอะแต่เรื่องยิงเรื่องอะไรดีนะครับนะจ่ายบอลดียิงดีนะ ก็ซื้อมาประมาณหมื่น เอ็ม นะประมาณนี้นะสำหรับมูลเลอร์ ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็กลางรับนะครับก็จะเป็น ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง เหมือนกันนะกอเรสกา ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง นะครับ ประมาณ เจ็ดพัน ล้านถือว่าโอเคเลยนะตัวนี้พลังแฝงครบแล้วก็ความเร็วมีเกมรับมีนะครับยิงไกลได้นะครับกอเรสกา นะพลังแฝงถือว่า ให้มันดีเลยนะปีนี้นะ ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง ก็จัดไว้ในหลายทีมมากเลยเพราะตัวนี้มันเก่งจริงนะครับ ในงบประมาณนี้กอเรสกาตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผม นะแล้วก็มาที่อีกตัวหนึ่งนะครับมิลินโควิชซาวิชนะกลางรับคู่กันตัวนี้ก็เป็นออกแนวเชิงเกมลุกนิดนึงนะครับ นะพลังแฝงก็ดีเหมือนกันนะหลังเท้ายิงไกล header เลี้ยงผ่านคือเป็นกลางรับที่พลังแฝงถือว่าโอเคเลยนะครับ จ่ายบอลได้ยิงไกลได้ความเร็วก็ไม่เยอะนะแต่ว่าเน้นทำเกมแล้วสองเท้าด้วยนะถือว่าน่าเล่นเลยนะ มิลินโควิชซาวิชคล่องตัวมันน้อยก็จริงแต่ว่าเล่นจริงมันไม่มันไม่น้อยนะมันพลิกตรงพลิกตัวอะไรดีมากเลยนะ นะครับผมในราคาที่ไม่แพงเลยนะ ห้าพัน ล้านเองนะครับตัวนี้มิลินโควิชซาวิช นะครับผม แล้วมาที่แบ็กซ้ายก่อนนะครับ เป็นเตโอเอนันเดสนะครับ พี แอล แอล เอฟ พี มันไปสองสามห้าแล้วอะก็ ใช้เทโอได้อยู่นะครับนะ โอเคนะก็ตัวนี้ราคา เจ็ดพัน เอ็ม นะซื้อมาประมาณ หกพัน เนาะ นะครับก็พลังแฝงครบถ้วนอยู่แล้วนะเทโอเร็วแล้วก็เลี้ยงเร็วเลี้ยงผ่าน Early Cross เข้าปะทะครบถ้วนนะในการเป็นแบ็คนะครับเทโอเนาะก็จัดมานะครับ แบ็คขวาก็ลิสเจมนะประมาณ หกเจ็ดพัน เหมือนกัน ก็ตัวนี้ก็ครบถ้วนคล้ายๆเทโอเลยพลังแฝงเรื่องการเปิดยิงได้แต่ว่า คือไม่มีเข้าปะทะไม่เป็นไรเพราะเพราะลิสเจมรูปร่างมันหนาอยู่แล้วมันแน่นอยู่แล้วนะครับนะมันชนแน่นอยู่แล้วนะความเร็วก็เยอะเนาะ ประมาณนี้นะลิสเจมนะครับ แล้วก็หลังสองคนก็จะเป็นลูดิเกอร์ ยี่สิบเอ็ด ยู นะงบจริงๆมันอยากได้ปีที่เก่งกว่านี้อีกนะแต่ว่ามันแพงมากเลยนะปีนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยู นะประมาณ แปดพัน ล้านนะลูดิเกอร์ นะครับผมเก่งอยู่แล้วนะตัวนี้ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะนะครับ แล้วก็คู่กันก็คือเอเดมิลิเตานะครับ ยี่สิบเอ็ด ยู นะจริงๆใครจะซื้อ ยี่สิบสอง ยู ก็ได้เผื่อพลังอัพแต่ว่า ยี่สิบเอ็ด ยู ก็เก่งอยู่แล้วนะครับ ซื้อมาประมาณ แปดพัน หมื่นล้านประมาณ เก้าพัน ล้านเนาะ นะครับสำหรับมิลิเตา ยี่สิบเอ็ด ยู ก็ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้เร็วแล้วก็เข้าแน่นอยู่แล้วนะคู่กับลูดิเกอร์ก็ถือว่าเร็วดีเลยเข้าแน่นด้วยนะครับ เนาะแล้วก็ผู้รักษาประตูนะ เอฟ พี สิบเอ็ด จริงๆจะใช้คูตัวก็ได้นะปีไลท์แต่ว่า เห็นเมนดี้มัน เอฟ พี สิบเอ็ด เหมือนกันแล้วพลังแฝงมันดีก็เลยจัดมานะบวกหนึ่งนะตีบวกห้าเรียบร้อยนะบวกหนึ่งก็ไม่แพงนะประมาณพัน เอ็ม นะครับ เอฟ พี สิบเอ็ด ก็มีสองตัวเลือกอะคูตัวปีไลท์กับเมนดี้ปี ยี่สิบสอง ยู นะครับผม พลังแฝงเนี่ยสกัดบอลโยนแล้วก็ชกบอลได้ดีคือปีอื่นอะ เอฟ พี สิบเอ็ด เหมือนจะเป็นปีฮอตปะมันพลังแฝงไม่มีเลยก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ปีนี้ถือว่าน่าเล่นนะ นะครับปฏิกิริยาก็เริ่มต้น เก้าสิบเอ็ด ก็ไม่น้อยนะเมนดี้นะครับรูปร่างดีอยู่แล้วนะ ยี่สิบสอง ยู เนาะก็จัดมานะครับผม ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวไปดูในทีมกันดีกว่านะว่าออกเป็นออกมาเป็นประมาณไหนนะสำหรับทีม meta ในงบหนึ่งแสนล้านของเรานะครับผม ไปดูกันปะ โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะนักเตะก็เอาไปเล่นเอาไปเก็บเวลเรียบร้อยนะครับ เอฟ พี นี่คือ สองสามห้า พอดีเป๊ะเลยนะครับนั้นในช่วงนี้เนาะถือว่าโอเคเลยนะแบ็คได้ เอฟ พี เยอะแล้วก็ประตู เอฟ พี สิบเอ็ด ก็ไม่ได้น้อยนะครับนะ โอเคเนาะกองหน้าเบนเซม่ากลางลูกก็มุลเลอร์เนาะ ปีกซ้ายเคซ่าปีกขวาโจโคนะครับผม แล้วก็กลางรับจะเป็นมิลินโควิชซาวิชกับกอเลสกาแบ็กก็เป็นเตโอกับลิสเจมหลังก็เป็นมิลิเตากับลูดิเกอร์นะครับ แล้วก็ประตูก็เป็นเมนดี้ยี่สิบสอง ยู ปีใหม่ด้วย เอ ไอ ใหม่นะครับประมาณนั้นเนาะ โอเคก็สำรองเขาซื้อมาก็ซื้อน้องเขาอยากเล่นซอนเขาก็ซื้อซอนมาเล่นเนาะประมาณนั้นปีแคปนะก็เล่นได้นะครับโด เอ็ม ซี ก็เป็นสำรองได้อยู่ นะครับ จอเรนเต้นี่ก็สำรองได้กลางรับได้ปีกได้เนาะแล้วก็ วนฟอยนะครับ เล่นแบ็คขวาได้กับเล่นหลังได้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะแล้วไว้สำรองลิสเจมกับสำรองกองหลังได้เนาะถือว่าโอเคเลยนะฮวนฟอยปีนี้นะครับใช้ได้นะครับนะ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทีมนี้นะก็ team color ก็น่าจะไม่มีอะไรเป็น full team ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูแผนกันดีกว่า แผนก็แผนเดิมอะนะครับประมาณนี้นะแปดสิบ ห้าสิบ สามสิบเนาะ แท็กติกนักเตะก็เป็นประมาณนี้นะครับสี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่งเป็นประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็บทบาทนักเตะกัปตันก็คิงคาริมเลยเป็นกัปตันแล้วก็จุดโทษด้วยนะครับเตะมุมก็เป็นปีกสองข้างแล้วก็ฟรีคิกก็จะเป็นมิลินโควิชซาวิชเนาะ ค่าฟรีคิกดีสุดแล้วนะครับนะ โอเคก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full team meta ในงบหนึ่งแสนล้านกันที่ เอฟ พี พอดีเลยสองสามห้านะจะโหดจะโกงขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team meta งบหนึ่งแสนล้านที่เราจัดกันมานะครับนะช็อตนี้ ขึ้นมาก่อนครับที่เทโอยัดเข้าในเบนเซม่ายึกยักแล้วย้อนมาที่ซาวิดแล้วมุลเลอร์ทำช่องตรงนี้ยิงติดเซฟครับผมโอ้โหเสียดายมากลูกนี้ คือข้อดีของมุลเลอร์คือมันเป็นตัวที่ช้าจริงนะแต่ว่ามันเรื่องการหาช่องการยืนตำแหน่งมันดีมากเลยนะครับ แล้วช็อตนี้ยัดมาถึงมุลเลอร์ครับผมพูดถึงก็โลไดเข้าไปเลยนะครับนะ มันคือค่ายืนตำแหน่งของมุลเลอร์มันเยอะไงมันไม่เร็วนะแต่ว่าเรื่องการทำช่องการยืนหาพื้นที่การยิงเนี่ยมันดีมากนะครับมุลเลอร์เนาะแล้วจบคมอยู่แล้วสองเท้านะครับ แล้วตอนนี้เปิดมาติดเซฟครับปาส่วนมาตรงนี้ยังไงลูดิเกอร์ไปแย่งมาได้ครับ แล้วมาตรงนี้ชิงกันเอาคืนมาที่ลูดิเกอร์เบนเซม่าโดนชนยังไงยังได้อยู่ที่เคซ่า ยัดมาตรงนี้เบนเซม่ามายิงแล้วปั่นตรงนี้เซฟอีกแล้วครับผมโอ้โหแรมเดล นัดนี้ไปแดกกาวมาโคตรเหนียวเลย แล้วตอนนี้เคซ่าโยกโค้งๆมาตรงนี้มงไม่ถึงแต่อีกฝั่งตั้งให้กอเลสกายิงเลยครับผมโอ้โหเต็มข้อลูกนี้นะ ทีมเราหม่งไม่โดนแต่อีกฝั่งเหมือนเหมือนตั้งออกมาให้กอเรสกาซัดเลยเนี่ยโล่งๆเลยซัดเต็มข้อโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับสวยงาม แล้วโจโคครับแตะมาตรงนี้ย้อนมาก่อน ซาวิด มาให้เคซ่าไปแล้วเฟริโอเคซ่าคึงหลุดไปหนึ่งแล้วจ่ายตัดหลังไปที่มุลเลอร์ก็ปั่นเข้าไปครับผมนะ คือมุลเลอร์นี่รู้สึกว่าเหมือนจะหาช่องวิ่งดีกว่าเบนเซม่าอีกนะ <laughs> นะครับ คือมันเก่งอยู่แล้วแหละมุลเลอร์นะแต่ความเร็วไม่เยอะแค่นั้นนะครับ แล้วช็อตนี้จ่ายติดมาที่กอเรสกา เตโอ มามุลเลอร์ชิงกันแล้วเบนเซม่าทำช่องไปแล้วครับคาริมเบนเซม่าหลุดมาตรงนี้ประตูออกมาเอี้ยวนิดนึงปั่นก็เรียบร้อยเลยครับผมนะคมๆไปคาริมเบนเซม่า นะก็เพื่ออนาคตอัพ stat ด้วยนะครับซื้อไปแบบ เพื่อรออนาคตประมาณนั้นเนาะ ยิงลูกนี้เหมือนจะฉลับขาอีกฝั่งนิดนึงแล้วมันลอดใต้แขนประตูเข้าไปพอดีนะครับ แล้วช็อตนี้ไปแล้วมุลเลอร์แตะมาตรงนี้ย้อนมาถึงเบนเซม่าโดนแย่งไปก่อนครับ แล้วยังไงอีกฝั่งชิปออกมาตรงนี้ยังตัดได้ครับมุลเลอร์ แล้วเบนเซม่าทำช่องตรงนี้แล้วอีกฝั่งก็ดึงไปแล้วเรียบร้อยนะยิงเสาแรกนิ่มๆเลยนะครับโอ้โหมือไวจริงๆนะ คือแรงมันไม่สูงมากด้วยไงเขามือก็ไวด้วยไง คิดว่าจะยิงไกลไม่ใช่แล้วส่ง <laughs> นะครับ แล้วช็อตนี้ขึ้นมาครับเตโอ มาที่เคซ่าเบนเซม่าทำชิงกันแล้วสอดไปแล้วครับยังฉลับยังได้ที่ซาวิดแล้วก็เรียบร้อยเลยครับผมอีกฝั่งก็ดึงไปเช่นเคยนะมือไวเช่นเคย นะครับ ซาวิดนี่ก็เติมขึ้นไปยิงได้นะเป็นกลางที่เติมขึ้นไปพอทำประตูได้อยู่นะครับผม อาจารย์นี้เคซ่าไปแล้วครับหลังหักไปแล้วเคซ่ายัดมาเบนเซม่าจะยิงตรงนี้โดนชนจุดโทษเลยครับผมโอ้โห กำลังจะง้างซัดเลยนะจอห์นสโตนขวางไว้เลยนะครับ ก็เบนเซม่ารับหน้าที่สังหารจุดโทษ ก็มุมซ้ายเหมือนเดิมนะครับคมกริบนะครับเบนเซม่า นะครับผม อัพ stat มาเลยบอกเลยโหดกว่านี้แน่นอนนะครับ มุมนี้สวยเลย คือซื้อมานี่ก็เผื่ออัพอนาคตอีกนะเพราะมันเข้ารอบอยู่นะมีสิทธิ์เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับเบนเซม่าเนาะ ไอ้ตอนนี้เคซ่ายัดเข้ามาถึงเบนเซม่าแล้วมุลเลอร์มาอีกแล้วตรงนี้โล่งๆเลยแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ คือเห็นปะแบบ พื้นที่โล่งๆอ่ะมุลเลอร์มันจะมาพอดีเลยตรงที่แบบโล่งมากแล้วพร้อมยิงอ่ะมันเป็นตัวที่หาตำแหน่งหาพื้นที่ให้ตัวเองดีมากเลยปะมันสอดไปเห็นปะตรงนั้นโล่งๆเลยคนเดียวไม่มีใครตามเลยแล้วก็เลือกเลยคือหลุดมานี่คือเลือกยิงเลย นะครับ แล้วตอนนี้จ่ายติดยังไง ได้อยู่เบนเซม่าไปแย่งมาได้ เบนเซม่าบังไว้ก่อน แล้วไปให้โจโคครับหลุดมาริมเส้นตรงนี้แล้วยังไงปาดเข้าไปถึงตัวไกลก็เรียบร้อยเลยเคซ่ายิงโคตรแรงเลยลูกนี้ นะครับเท้าซ้ายโอ้โหยัดแบบนี้สวยงามเลย แตกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปนะครับผมเคซ่า แล้วช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วเป็นช็อตต่อเนื่องนะครับ นี่เคลียร์มาแย่งได้แล้วไปแล้วครับ โจโค ไปแล้วเบนเซม่าวิ่งแล้วครับ ตักข้ามไปให้เบนเซม่าลงไม่ต้องลงพื้นยิงเลยครับโอ้โหโคตรคมเบนเซม่านะ โอ้โหคมกริบนะครับข้ามไปตรงนี้คือข้ามแนวหลังทั้งหมดเลยแล้วลงแบบลงตีนเบนเซม่าพอดีโดยไม่ต้องแบบจับก่อนอะซัดได้เลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ full team meta ในงบหนึ่งแสนล้านก็ถือว่ามันพอใช้ได้นะแต่ว่าราคานักเตะมันเฟ้อกันไปเยอะนิดนึงนะช่วงนี้นะก็ต้องบริหารเงิน M มันดีๆเพราะว่านักเตะบางตัวมันเฟ้อจัดนะครับนะ โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ใครที่ชอบใจการจัดทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.